สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พ้อกับผม คนหลังคันครับ มื้อนี้มาหาเก็บเห็ดขมครับ หรือว่าเห็ดยูคาครับ บางคนก็เอิ้นเห็ดขม บางคนก็เอิ้นเห็ดยูคา หรือว่าเห็ดผึ้งขมนี่แหละครับ เห็ดพวกนี้ก็สิออกอยู่ในป่ายูคา หรือว่าป่ากฐินณรงค์ออกครับ อันนี้เป็นป่ากฐินณรงค์ครับ กฐินณรงค์ในป่าสาธารณะของหมู่บ้านครับ ออกคือกันครับ มื้อนี้ก็มาลองเบิ่งว่าสิมีบ่ครับ มันสิอยู่ใต้ต้นกฐินณรงค์นี่แหละครับ ในป่านี่ เบิ่งครับ มื้อนี้สิมีบ่ เขาว่าเห็ดบ่ค่อยออก ก็เลยมาเบิ่งซื่อๆ ดอก นี่ เจอแล้วครับ เจอแล้ว เจอแล้วครับ นี่ เออ มาออก นี่ เจออีกดอก เห็ดขมครับ เห็ดผึ้งขมหรือว่าเห็ดยูคานะครับ อีกดอก ดอกนี้เฒ่าแล้ว ดอกหนึ่ง ออกห่างๆ ครับ บ่ค่อยออกครับ ดอกใหญ่เลยครับ สองดอกใหญ่ๆ เลยครับ สองดอกใหญ่ๆ เลยครับ สอง ก็เห็ดยูคากันครับ แต่เป็นเห็ดยูคาหวานครับ อันนี้ หวานเลยนะ อันนี้เฒ่าแล้วครับนี่ เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว นี่หน่อย นั่น นี่พุ้นอีกครับ ดอกบักใหญ่เลยครับ โอ้ สามดอก โอ้ อุ้ย ดอกใหญ่เลย กลับแล้วครับ เห็ดบ่ค่อยมีครับ มันเห็ดออกห่างๆ ครับ แต่ดอกใหญ่ครับ ออกห่างแต่ดอกใหญ่ครับ ได้อยู่หน่อยหนึ่ง นี่ครับ เห็ดที่ได้ครับ มื้อนี้บ่ค่อยออกครับ ออกห่างๆ ได้พอได้หน่อยหนึ่ง